สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราพามาทัวร์สนามหลวง2นะครับผม มาดูรองเท้ามือสองนะครับ โอ้ร้านนี้นะครับใหญ่มากๆเลยครับผม อยู่ที่สวนขยายนะครับ สนามหลวง2นะครับผม ร้านนี้ครับผม ร้านนี้มีงานหลากหลายนะครับผม สตาร์ทก็มีนะครับ รองเท้าสตาร์ทนะครับ เป็นพวกรองเท้า กีฬาครับผม รองเท้าผ้าใบ ก็พวกงานประมาณนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานเซลล์นะครับ งานลดราคา รองเท้าแตะลดราคาครับผม งานหนังก็มีนะครับผม งานหนังครับ งานหนังก็จะประมาณนี้ ร้านนี้แล้วครับผม นี่ครับผม รองเท้ามือสอง BYR High นะครับผม Facebook YouTube ก็ตามนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ แนวหนังไบเก้น สวยๆครับ ดร.มาร์ตินสวยๆเลยครับ สภาพกริบๆเลยครับผม ของเยอะมากครับร้านนี้ ใครที่จะ มาสนามหลวง2นะครับ อยากจะดูรองเท้ามือสองนะครับ แนะนำร้านนี้เลยครับผม อยู่ส่วนขยายนะครับผม นะครับไซส์ผู้หญิงสวยๆครับ สวยงามครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับรองเท้ามือสองสนามหลวง2ครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเอามาเที่ยวสนามหลวง2เดิน มาแวะดูแวะชมกันได้นะครับผม ข้างบนจะเป็นส่วนขยายนะครับ ด้านหน้านะครับ นอกจากรองเท้าแล้วก็ยังมีเสื้อผ้านะครับ มากมาย ครับ นะครับ เสื้อผ้ามือสองก็มีกันเยอะนะครับ ช่วงนี้ช่วงเช้านะครับ ร้านยังเปิดไม่หมดครับ เสื้อผ้าก็จะมีประมาณนี้ครับผม กระเป๋าก็มีนะครับ มีกระเป๋ามีเสื้อ ร้านช่วงนี้ร้านกำลังจะเปิดกันนะครับ ก็ใครนะครับจะเที่ยวสนามหลวง2นะครับ เชิญแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังนะครับว่าเราจะพาไป เที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามหลวง2สำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ